พอถักมาครบรอบแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็ถอยกลับไปดูคลิปก่อนหน้าก่อนนะคะ ตอนที่ขึ้นลายนะ พอถักสีขาวมาครบรอบใช่ไหมคะ ก็ดึงลอดแล้วก็ล็อกไว้แบบนี้ แล้วก็ดันไปไว้ข้างในนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มถักสีของพื้นกระเป๋าอีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือสลับกันไปสลับกันมาสองสีนะคะ เราก็จะดึงขึ้นมาให้ดูลายตรงที่เป็น X ขายาวนะคะ แทงลงไปแล้วดึงไหมขึ้นมาค่ะ X ขายาวจะเป็นจุดตรงกลางที่ขึ้นนะคะ ที่จะขึ้น เอฟ สาม นะคะ ก็ขึ้นโซ่สามแทน หนึ่ง เอฟ แล้วก็ลงไปอีก สอง เอฟ นะคะ ก็ถักเหมือนเดิมนั่นแหละ แค่เอามาขึ้นตรงหลักขายาวนะคะ ก็จะเป็น เอฟ สาม แล้วก็โซ่หนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ เอฟ สาม แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ขยับไปหลักขายาวถัดไปค่ะ แล้วพอเจอตรงนี้นะคะ เราก็ถักหลบ เอาปมไหมเนี่ยไว้ด้านใน ถักระวังอย่าให้โดนปมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ข้ามไปหลักถัดไปเลยค่ะ หลักที่เป็นขายาวนะคะ แล้วก็ลงเป็น เอฟ สาม ไป ก็ถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ พอถึงสีขาวก็เหมือนเดิมนะคะ สีขาวเราก็ดึงขึ้นมา นี่สีขาวมันอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ดึงขึ้นมาตรงใกล้ๆนี่แหละ ดึงตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ถัก X ไป หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ X ขายาว หนึ่ง หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ X ขายาว หนึ่ง แบบนี้ไปเรื่อยๆ ลายก็จะสลับหว่างกันเองค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนได้เป็นตัวกระเป๋าเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการไหม อันนี้ป้าถักจากไหมพรมสามพายสามเส้นนะคะ ดึงออกจากไหมกลุ่มเดียวกันนะคะ วิธีดึงก็คือดึงพับไปพับมาแบบนี้นะคะ นี่ ทบไปทบมาให้ได้สามเส้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เริ่มถัก เราก็ถักจากตรงปลายเนี่ย ถักไปถักไป พอมันหมดแล้วนะคะ พอมันหมดถึงตรงปลายนี้นะ เราก็เอาปลาย เข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึง ดึงปลายออกมาเรื่อยๆแบบนี้มันก็จะได้สามเส้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้สามเส้นจากไหมกลุ่มเดียวไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่ใช้ไหมพรมนะคะ จะใช้เชือกฟอกหรือเชือกล่มก็ได้นะคะ วิธีถักมันจะเหมือนกันนะทุกคน แค่วัสดุนะเราเลือกเอาตามที่เราชอบนะคะ อันนี้จะเป็น เชือกฟอกสองมิลนะคะ อันนี้จะเป็นเชือกฟอกสอง สองมิลจะเป็นด้ายฝ้ายนะคะ อันนี้จะนุ่มมือนะ เป็นเชือกที่ผลิตจากด้ายฝ้ายนะคะ ก็จะนิ่มแล้วก็เส้นใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น เชือกฟอก หนึ่งจุดแปด มิลนะคะ เส้นเขาก็จะเล็กกว่ากันนิดนึงนะ อันนี้สนใจสั่งที่ตะกร้าได้นะคะ หรือจะจิ้มที่รูปโปรไฟล์ป้าแล้วเข้าไปดูที่ตะกร้าหน้าช่องได้นะคะ เขียนว่าตะกร้าโชว์เคสก็จะมีสินค้ารวมอยู่ทั้งหมดรวมอยู่ในนั้นนะคะ ก็ต้องอธิบายสินค้านิดนึงนะทุกคนอย่ารำคาญนะ เพราะว่าแพลตฟอร์มนี้เขาถ้าจะห้อยตะกร้ามันต้องพูดถึงสินค้าไม่งั้นมันจะโดนละเมิดนะ ป้าขึ้นไลฟ์สองทีอ่ะป้าโดนละเมิดทั้งสองทีป้าเลิกขึ้นเลย <laughs> โอ้ยยากไรยากไรบ่เฮ็ดหัวมันหลาวางสิล่ะ <laughs> เราก็ถักลายขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวป้ามาอัปเดตเรื่อยๆนะ